แต่มันก็สงบลงมาหรือผ่าตัดอะไรเราเห็นอยู่ อ่าแต่มันก็สงบลงมานิ่งใจเราไม่อยากคิดละไม่อยากไปดู ให้อยู่ตรงนี้ก่อนอย่าเพิ่งไปอย่าไปคิดพิจารณาให้มันสงบซะก่อนนิ่งพยายามนิ่งลงไปเรื่อยๆนิ่งจนได้นานเท่าไหร่ยิ่งดี นะ อ่าพอนานเท่าไหร่ยิ่งดีทีนี้พอมันพอเราออกจากตรงนั้นมาเราไม่คิดมาอะไรแล้วเราคิดได้ เราค่อยคิดต่อพิจารณาต่อ นี่เพื่อความสงบแล้วก็ออกไปข้างนอกเข้ากลับเข้าอย่างเงี้ย นะแล้วก็ถ้ามันสงบถ้าใจเราอยากนิ่งเราไม่อยากคิดอยากปรุงเนี่ยให้มันอยู่ตรงนี้เราอย่าไปคิด
เจ้าค่ะ
นะให้มันอยู่ตรงนี้ให้พยายามให้มันลงให้มันลงถึงฐานของจิต ฐานของสมาธิ อ่ามันมีตั้งแต่ทั้งคณิกะสมาธิอุปจารสมาธิอัปปนาสมาธิถ้าอัปปนาสมาธิมันไม่มีละร่างกาย
เจ้าค่ะ
นะมันรวมลงไปถ้าได้เท่านั้นยิ่งดี นะเพราะฉะนั้นสมาธินี่ยังเป็นมีความจำเป็นมีความสำคัญมาก
เจ้าค่ะ
เราจะต้องจำเป็นต้องมี
เจ้าค่ะ
ไม่มีไม่ได้ไม่มีแล้วไม่ใช่ไม่มีฐาน จะไปเป็นฐานของปัญญาไม่ได้พระพุทธเจ้าว่าศีลปริภาวิโต
เจ้าค่ะ
สมาธิมหาบโลโหติมหานิสังโซ ต้องมีศีล มีศีลแล้วศีลอบรมจิตใจแล้วให้เป็นสมาธิ
เจ้าค่ะ
เนี่ยนะศีลปริภาวิโตสมาธิ เนี่ยนะศีลอบรมแล้วอบรมกายวาจาของเราใจให้เป็นสงบเป็นสมาธิ สมาธิปริภาวิตาปัญญามหาลาโหติมหานิสังซาเมื่อสมาธิ แน่นหนามั่นคงแล้ว เดินปัญญาได้คล่องตัว
เจ้าค่ะ
นะมีอานิสงส์มากมีความรู้มีความเข้าใจได้มาก
เจ้าค่ะ
เห็นไหมท่านจะเป็นขั้นเป็นขั้นสมาธิปริภาปัญญาปริภาวิปัญญาปริภาวิตังจิตตังสัมมาเดวาสะอาสาเวหิวิมุตจติ เมื่อมีปัญญาแล้วจะไปขัดเกลาซักฟอกจิตใจให้บริสุทธิ์ได้ เห็นไหมมันก็ต้องขั้นไปอย่างนี้อ่าเพราะเราเราจะต้องเดินแบบนี้ อ่าเราจะไม่เอาสมาธิไม่เอาความสงบไม่ได้
เจ้าค่ะ
นะเอาอย่างนั้นนะให้ปฏิบัติอย่างนี้ เออ อืม เอ๊ะนี่มัน